สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิมาพาเฮ็ดแจ่วบอง อันนี้ก็มีข่าตะไคร้นะคะ คั่วหรืออบ อันนี้หม้ออบไม่ว่างก็เลยคั่วเอาค่ะ คั่วพอหอมๆพอมันนอก พอสลด ข่าตะไคร้นะคะ ปลาแดกบองเตรียมไว้แล้ว ปลาแดกสับไว้แล้วปลาร้า คั่วมันสลดจะได้หอมๆ นี่ปลาร้าสุปลาร้าสับ ปลาร้าหมักมาเกือบสองปี สับปลาร้าทำเองเด้อค่ะ แล้วก็คลุกใส่น้ำกระเทียมดองไว้ค่ะ หมักไว้ ได้ที่แล้ว พอแล้ว แค่นี้พอแล้วนี่ หอมแล้ว เอาก้อนนี้มันสิไหม้ค่ะนี่ ตะไคร้มันสิไหม้ ใส่ไว้ ใส่ไว้ โอ้ เป็นอายห่วยๆเลย อันนี้หอมแดง คั่วเหมือนกัน คั่วเข้ากัน ถ้าน้อย คั่วพร้อมกันบ่ได้พี่น้อง หอมแดงมันนานสุก ก็เลยคั่วคนละเทือ ตั้งไว้ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย มีหอมแดง ที่คั่วอยู่เนาะ ใบมะกรูด กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ข่า มีแต่ มีแต่โค่พี่น้อง คั่ว คั่วค่ะ คั่วทุกอย่างเลย นะคะ ปลาร้า แค่นั้นแหละ ไปซื้อเขากินก็บ่อึดหรอกค่ะ เต็มในกระปุก แต่ว่ามัน จั่งใดล่ะ มันได้รสชาติแต่ผงชูรส มันไม่ได้รสชาติของปลาร้าของหอมกระเทียมใหม่ละ ติดก้นลืมก้น นี่ก็สิเอาไปบด ได้บัดนี้ บดหยาบๆ ตำคือสิบ่ได้ดอก เพราะว่ามันมื้นหอม มันมีอย่าง มันมีเมือกเนาะ อ้าว พักไว้ก่อน หอมแดงนี่จะคั่วให้มันไหม้จักหน่อย คั่วให้มันสุกจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ คั่วให้น้ำมันแห้งจักหน่อยพุ่นละ จั่งสิมาหั่นใบมะกรูดโขลกนำหลัง เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ผัดหลายแนวเฮ็ด ก็เลยจั่งซี้ล่ะ ผู้ถือกล้องให้ก็บ่ตื่น แพมๆ ไม่ทำให้เลยวันนี้ มันไหม้จักหน่อยจังหอม ปลาแดะบองบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กิน ยากอยู่เดะ แจ่วบองแจ่วบองอ่ะนอกจากตำแจ่วตาแดงตำแจ่วอันนั้นซื่อๆไข่อยู่ สีน้ำตาลแล้วก็จะได้แล้ว คั่วจนเขาเป็นสีน้ำตาลพอแล้วค่ะ ได้ที่แล้วยกลงเลย ไปไป คั่วกระเทียม อ่าต่อไปก็คั่วกระเทียม กระเทียมก็คั่วให้สุกคือกัน ทำปลาร้าบองหรือแจ่วบองนั่นเอง เนี่ยเพื่อสิได้กินเครื่องมันหลาย อย่ามาดูถูกว่าปลาแดะปลาร้าเด้อ กว่าจะได้กินไม่ได้ง่ายๆนะปลาร้าก็หมักปีสองปีคนเด้ อาหารบ้านๆอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดยากคือกันนะ เพราะบ่มีน้ำมันเท่านั้นละไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรเลย ใช้วัตถุดิบ บ้านๆเฮา นี่ใบมะกรูดเตรียมไว้แล้วใบมะกรูด แล้วก็ไปล้างหั่นล้างแล้วก็หั่นอันนี้ล้างทั้งเบิดละค่ะ กระเทียมหัวหอมล้างให้สะอาด ไฟก่อน นี่หอมคั่วแล้ว อันนี้ข่ากับตะไคร้ก็คั่วแล้ว โอ้ยเอาไก่เตาลงฮ้อนโทรศัพท์ก็ได้ ต่อไปก็คั่วใบมะกรูด ถ่ายอย่างทุลักทุเลพี่น้องมือเดียว ถ่ายอย่างทุลักทุเล โอ้ไฟอ่อนใบมะกรูด เอาพอสลดก็พอ สูตรคนอื่นบ่รู้เด้อแต่ว่าสูตรย่าต๋อม Channel เป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นแบบนี้ทำกินหลายครั้ง มากๆ คิดเองสูตรเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้จำใครมาเราจำเอง อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ โคให้กลิ่นหอมมันออกค่ะ จะเอาสดๆเลยก็ได้ แต่ว่ามัน มันไม่หอมเหมือนคั่วเนาะ กลิ่นมันก็จะเหมือนสุกๆนั่นแหละ โคไฟอ่อนๆ อ้าว หอมแล้วพอแล้ว ปิดแก๊ส ไปพักไว้ค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ หอมไม่ไหม้จักหน่อย เครื่องปรุงทั้งหมดก็มีแค่นี้มีพริก กระเทียมคั่ว หอมคั่ว ใบมะกรูดคั่ว ข่าตะไคร้คั่ว แล้วก็ปลาร้าสับ ที่หมักใส่น้ำกระเทียมดองไว้ให้มันหอมๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปตำกัน เดี๋ยวจะบดเครื่องก่อน บดหยาบๆ แล้วค่อยมาตำค่ะ จ้า บดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ คือว่าตำ ตำบ่ได้ติดได้ แต่ขี้ขานเนาะค่ะเนาะ เอ็ด ใช้ความเร็วย้อนลัดตัดตอน อันนี้ข่าตะไคร้ อันนี้กระเทียม อันนี้หอม อันนี้พริกป่น ปลาร้ามาจ้ามาตำมานี่ ตำให้เบิ่งด้วยค่ะเด้อบาดนี้ จะออกมาในรูปไหน รับรองว่าแซ่บค่ะ เอาลงค่ะ เอาเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงเลยจ้า นี่เอาไว้ใส่น้ำหลังอีกจักหน่อย เอาไว้โรยหน้าอีก อันนี้เอาลงตำเลยจ้า เฮ้ย แต่เครื่องก็เต็มครกแล้วพี่น้อง อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อ ถ่ายแบบทุลักทุเล ตำให้มันนวลจักหน่อย ที่จริงก็ได้แล้วล่ะซ้ำนี่ บ่อยากได้เละดอก อยากได้หยาบๆ ที่แรกก็ว่าสิบ่ถ่ายดอก พระเอกมาแล้ว อยากถ่ายไว้ดูเนาะ พระเอกมาแล้วนี่คือปลาร้าสับนะจ๊ะ หอมหอมค่ะ ปลาร้าก็ล้างให้สะอาดเลย ล้างให้สะอาด สับเนียนเนียน แล้วก็เอามาแช่น้ำกระเทียมดองไว้ประมาณสามช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะนี่แหละ ให้เติมความหวานแทนน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวจะใส่พริก พริกก็บ่ได้สูตรตายตัวเด้อค่ะเด้อมักเผ็ดใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย กะกะเอาซิมไปนำ นี่จ้ะ ใส่แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวมันสิเผ็ดเกิน เอาผงนัวอีกหนึ่งช้อนโยเกิร์ต พอจ้า ตามมา มาซีมเนาะ เด้อซิโน่ปันไดปลาแดกบองสูตรย่าต๋อม Channel นี่ Channel Channel ย่าต๋อม Channel จะนัวแค่ไหนมาลองดูดิ ตำโดนๆดูเด้อ ตำนานๆจนมันเนียนเข้ากันพุ่นละ อ้าวมันแล้วแล้วจังมาเบิ่งเนาะ เสร็จแล้วจ้าปลาแดกบอง สูตรย่าต๋อม Channel แซ่บๆนัวๆ เผ็ดกำลังดี มาเด้อมาตุยเอาข้าวฮ้อนๆตุยน้ำกันมานี่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ